ก็จะถูกถอนออกมานะครับ อ่าถอนมาแล้วครับ ผมถอนมาร้อยบาทนะครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน k plus ของธนาคารกสิกรนะครับ ก็เงื่อนไขก็มีอยู่ว่าท่านก็มี แอปพลิเคชัน k plus และเข้าสู่ระบบใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็มีจำนวนเงินพอที่จะถอนนะครับ แล้วก็ไปอยู่หน้าตู้ ATM เลยครับ มาดูวิธีกันเลยครับ เริ่มจากเข้าไปสู่แอปพลิเคชัน k plus เลยนะครับ มาสู่หน้าแรกนะครับ มาที่ มาพอมาสู่หน้าแรกนะครับ ให้กดไปที่เมนู ถอนเงินครับ เมนูตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมวงไว้นี่เลยนะครับ ถอนเงิน อ่าเมื่อกดเข้าไปก็เข้าสู่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกดรหัสผ่านเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีให้เลือกจำนวนเงินนะครับ ให้เลือกตามที่ท่านต้องการเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านต้องการจะระบุเลือกระบุจำนวนเงินก็สามารถระบุได้นะครับ และสามารถถอนสูงสุดได้ไม่เกินวันละ ห้าหมื่น บาทครับ อ่าตรงนี้นะครับก็เลือกไปที่ระบุจำนวนเงินนะครับ ในที่นี้ผมจะลองถอน หนึ่งร้อย บาทนะครับ อ่าก็เลือกไปที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วกดยืนยันครับ ก็กดไปที่ปุ่มยืนยันนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่หน้าตู้นะครับ ให้มาที่หน้าตู้แล้วกดไปที่ถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับมาที่เลือกที่เมนู K Plus นะครับ ตรงนี้ครับกดเข้าไปเลยครับ ตรงหน้าตู้นะครับ หลังจากนั้นครับมันจะขึ้นแถบ คิว อาร์ Code นะครับ ให้เรากดที่แอปนะครับ ตรงแถบ คิว อาร์ Code นะครับ ตรวจสอบ คิว อาร์ Code แล้วก็ทำการสแกนเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดยืนยันที่ตู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเงินก็จะถูกถอนออกมานะครับ อ่าถอนมาแล้วครับ ผมถอนมาร้อยบาทนะครับ มาแล้วครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถกดเงินออกจากตู้ ATM ได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับวิธีการกดเงินสดผ่านตู้ ATM ของธนาคารกสิกร บนแอปพลิเคชัน k plus ของธนาคารกสิกรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ